ค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะครับพาไปดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดเพราะว่าตอนนี้บริเวณชายแดนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานเจอต่อเนื่องอย่างล่าสุดครับที่จังหวัดเชียงรายเช้ามืดที่ผ่านมาเกิดการประทะกันระหว่างทหารกองกำลังผาเมืองกับขบวนการลำเลียงยาเสพติดนะครับเข้าไปตรวจค้นมีการประทะกันแล้วเนี่ยไปเจอเป็นกระเป๋าที่ใส่ไอซ์อยู่ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมอยู่ในเป้นะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆทางพลตรีสุภฤกษ์สถาพรผลผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองและพันเอกนทีทิมเสนผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุปะทะกันระหว่างหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกับกลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติดที่บริเวณบ้านป่าแดงตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ การปะทะกันในครั้งนี้ยึดไอซ์ได้ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัม เหตุปะทะเกิดขึ้นเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันนี้นะครับขณะที่ทหารกำลังหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากจัดกำลังพลเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันก็ทำแบบนี้ตามปกติอยู่แล้วไปสกัดกั้นก่อนจะพบกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดประมาณสิบคน ตอนนั้นแสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่ครับ การปะทะกันเกิดขึ้นประมาณห้านาทีก่อนที่ผู้ก่อเหตุผู้ลำเลียงเนี่ยจะหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ปลอดภัยทุกคนนะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเจอเป้สีเขียวเก้าใบครับตกอยู่ในจุดเกิดเหตุตรวจสอบร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เกาะช้างพบว่าภายในเป็นไอซ์ประมาณสองร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมก็เลยตรวจยึดเอาไว้เพื่อส่งให้กับพนักงานสอบสวนสภ.เกาะช้างครับ การลำเลียงยาเสพติดในครั้งนี้ก็คาดว่าลำเลียงมาจากรัฐฉานเหนือและลักลอบลำเลียงเข้าสู่ไทยคาดว่ากลุ่มขบวนการนี้เป็นกลุ่มไทยใหญ่ร่วมกับว้าครับเขาก็สกัดกั้นกันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อืม